เกิดคำถามนี้บ่อยมากทุกคน ก่อนทำสีก่อนฟอกควรสระผมหรือเปล่า ควรสระหรือไม่สระจะเจอคำถามนี้กับช่างทำผมเหมือนกันและกับลูกค้าด้วย อ่ะ อันนี้คือสูตรของโอเด็ตเลยนะ คือสูตรทางร้านแต่ไม่รู้ว่าทางร้านอื่นจะใช้เหมือนโอเด็ตหรือเปล่า แต่ร้านโอเด็ตใช้แบบนี้คือ ไม่ต้องสระไม่ต้องสระผมนะคะ ก่อนทำสี ก่อนฟอกไม่ต้องสระ เพราะว่าน้ำมันหนังศีรษะมันจะเคลือบหนังศีรษะของลูกค้าไว้ เวลาเราฟอกหรือทำสีเคมีจะไม่กระทบหนังศีรษะลูกค้าแบบโดยตรง อย่างน้อยให้น้ำมันในหนังศีรษะมันเคลือบหนังศีรษะของลูกค้าไว้ ไม่งั้นถ้าเกิดหนังศีรษะลูกค้าบอบบางหรืออ่อนแอ เจอเคมีโดยตรง เจอไฮโดรเจนโดยตรง หรือว่าเจอการย้อมผมโดยตรง หรือว่าเจอการฟอกโดยตรงผมลูกค้าไอหนังศีรษะของลูกค้าอาจจะแพ้หรือกระทบกระทั่งได้ง่าย แต่ถ้ามันมีน้ำมันเคลือบอยู่ มันจะดีกว่านะคะ ทุกคนขาโอเคค่ะ ทุกคนขาอาจจะอ่าไม่รู้ว่าร้านอื่นใช้เหมือนโอเด็ตหรือเปล่าแต่ร้านโอเด็ตใช้แบบนี้นะคะ ทุกคนขานี่ค่ะ คือสีน้ำตาลหม่นเทาฟอกหนึ่งรอบ ใช้ไฮแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคนขาฟอกหนึ่งรอบ ใช้ไฮแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อไม่ให้ผมติดส้มติดแดงตั้งแต่รอบแรกนะคะ ทุกคนขาเวลาฟอกต้องใช้ไฮแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกคนขาสวยไหม